บทความเรื่องเพียงเห็นพระพุทธองค์ หายเมาสุรา มอบประชาบดีสี่คนให้ชายอื่น ถือศีลห้าที่พิเศษไปกว่า ทุติยอุคสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณบ้านหัตถีคาม ในแคว้นวัชชี ณที่นั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงทรงจำอุคคหบดีชาวบ้านหัตถีคาม ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาแปดประการ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สุคตครั้นได้ตรัสพระดำรัสนี้แล้ว เสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหาร ครั้งนั้นเวลาเช้า ภิกขุรูปหนึ่ง นุ่งแล้วถือบาตรและจีวร เข้าไปยังนิเวศของอุคคฤหบดี ชาวบ้านหัตถีคาม ครั้นแล้วจึงนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้ ลำดับนั้น อุคคฤหบดีชาวบ้านหัตถีคาม เข้าไปหาภิกขุนั้นไหว้แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วภิกขุนั้นได้กล่าวกับอุคคฤหบดีชาวบ้านหัตถีคามว่า ดูก่อนคฤหบดี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ท่านว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาแปดประการ ดูก่อนคฤหบดี ธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการเป็นไฉน
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมไม่ทราบเลยว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์กระผมว่า เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการเป็นไฉนแต่ขอท่านได้โปรดฟังธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการนี้ที่มีอยู่จงใส่ใจให้ดี กระผมจักเรียนถวาย
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ในคราวที่กระผมเที่ยวอยู่ในสวนนาควัน ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ไกลเป็นครั้งแรก พร้อมกันกับการเห็นนั่นเอง จิตของกระผมก็เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า เมาสุราอยู่ก็หายเมา นี่แหละเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่หนึ่งของกระผมที่มีอยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมมีจิตเลื่อมใสแล้ว ได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอนุปุพิกถาปลอดกระผมคือ ทรงประกาศทานกถา ศีลกถา สัคคกถา โทษของกามอันต่ำตรามเศร้าหมอง และอานิสงส์ในเนคขมะ ในคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงทราบว่า กระผมมีจิตควร อ่อนปราศจากนิวรณ์บันเทิงผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศสามุกังสิกาธรรมเทศนา แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เปรียบเหมือนผ้าที่บริสุทธิ์ไม่หมองดำ จะพึงรับน้ำย้อมได้ดีแม้นชั้นใด ธรรมจักษุอันปราศจากดุลี ปราศจากมลทิน เกิดขึ้นแล้วแก่กระผมณที่นั้นแหล ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมได้เห็นธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วรู้ธรรมแจ้งแล้วยังซึ้งถึงธรรมแล้วข้ามพ้นความสงสัยได้แล้ว ปราศจากความเคลือบแคลงแล้ว ถึงความแกล้วกล้าแล้วไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในสัตถุศาสตร์ ได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ สมาทานสิกขาบทอันมีพรหมจรรย์เป็นที่ห้าแล้วณที่นั้นนั่นแล นี้แลเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่สองของกระผมที่มีอยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมมีประชาบดีรุ่นสาวอยู่สี่คน ได้เข้าไปหาประชาบดีเหล่านั้นแล้วก็ได้กล่าวกะถือเหล่านั้นว่า ดูก่อนน้องหญิงทั้งหลาย ฉันสมาทานสิกขาบทอันมีพรหมจรรย์เป็นที่ห้า ผู้ใดปรารถนาผู้นั้นจงใช้โภคะเหล่านี้และทำบุญได้ หรือจะไปสู่ตระกูลญาติของตัวก็ได้หรือประสงค์ชายอื่นฉันก็จะมอบให้กับเขา เมื่อกระผมกล่าวอย่างนี้แล้วประชาบดีคนแรกได้พูดกับกระผมว่า ขอท่านได้กรุณามอบดิฉันให้กับชายชื่อนี้เจ้าค่ะ กระผมได้เชิญชายผู้นั้นมาเอามือซ้ายจับประชาบดี มือขวาจับเต้าน้ำหลั่งน้ำมอบให้กับชายผู้นั้นก็เมื่อบริจาคประชาบดีสาวเป็นทานกระผมไม่รู้สึกว่าจิตแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย นี้แหละเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่สามของกระผมที่มีอยู่ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมได้มีโภคทรัพย์อยู่มาก และโภคทรัพย์เหล่านั้นกระผมได้แจกจ่ายทั่วไปกับผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมนี้แลเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่สี่ของกระผมที่มีอยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมเข้าไปหาภิกขุรูปใด กระผมก็เข้าไปด้วยความเคารพที่เดียว ไม่ใช่เข้าไปด้วยความไม่เคารพ หากท่านผู้มีอายุแสดงธรรมแก่กระผม กระผมก็ฟังโดยเคารพแท้ๆ ไม่ใช่ฟังโดยไม่เคารพ หากท่านผู้มีอายุไม่แสดงธรรมแก่กระผมกระผมก็แสดงธรรมแก่ท่านผู้มีอายุนี่แหละเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่ห้าของกระผมที่มีอยู่
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ไม่น่าอัศจรรย์ที่เมื่อกระผมนิมนต์สงฆ์แล้ว เทวดาทั้งหลายเข้ามาบอกว่าดูก่อนคฤหบดี ภิกษุรูปโน้นเป็นอุปโตภาควิมุตติ รูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติ รูปโน้นเป็นกายสักขี รูปโน้นเป็นทิฏฐิปตะ รูปโน้นเป็นสัทธาวิมุตติ รูปโน้นเป็นสัมมานุสารี รูปโน้นเป็นสัทธานุสารี รูปโน้นเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรม รูปโน้นเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมอังคดสงฆ์อยู่ ก็ไม่รู้สึกว่า ยังจิตให้เกิดขึ้นอย่างนี้ว่า จะถวายแก่ท่านรูปนี้น้อย หรือจะถวายแก่ท่านรูปนี้มาก แท้ที่จริงกระผมมีจิตเสมอกันนี้แล เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมา ข้อที่หกของกระผมที่มีอยู่
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ไม่น่าอัศจรรย์ที่เทวดาทั้งหลายเข้ามาหากระผมแล้วบอกว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เมื่อเทวดาทั้งหลายกล่าวอย่างนี้แล้ว กระผมจึงพูดกับเทวดาเหล่านั้นว่าอย่างนี้ ว่าท่านพึงจะบอกอย่างนี้หรือไม่พึงจะบอกอย่างนี้ก็ตาม แท้ที่จริง ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว แก่กระผมก็ไม่รู้สึกว่าความฟูใจจะมีมาแต่เขตนั้น เทวดาทั้งหลายเข้ามาหากระผม หรือกระผมได้ปราศัยกับเทวดา นี่แลเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่เจ็ดของกระผมที่มีอยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็หากว่ากระผมจะทำกาลก่อนพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ไม่น่าอัศจรรย์ที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะพึงพยากรณ์อย่างนี้ว่า สังโฆษอันเป็นเครื่องประกอบให้อุคคฤหบดีชาวบ้านอาถีคามเพื่องกลับมาสู่โลกนี้อีกไม่มี นี่แลเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาข้อที่แปดของกระผมที่มีอยู่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการนี้แลของกระผมที่มีอยู่ แต่กระผมก็ไม่รู้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์กระผมว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการเป็นไฉน
ลำดับนั้นภิกษุนั้นรับบิณฑบาตในนิเวศของอุคคหบดี ชาวบ้านหัตถีคามแล้ว ลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป ภายหลังพัดกลับจากบิณฑบาตแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลคำสนทนาปราศัยกับอุคคฤหบดี ชาวบ้านหัตถีคามนั้นทั้งหมดแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ถูกแล้ว อุคคฤหบดีชาวบ้านหัตถีคาม เมื่อจะพยากรณ์พึงพยากรณ์ตามนั้นโดยชอบ ดูก่อนภิกษุ เราพยากรณ์อุคคฤหบดีชาวบ้านหัตถีคาม ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการนี่แหละ และเธอทั้งหลายจงทรงจำอุคคฤหบดี ชาวบ้านหัตถีคาม ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาแปดประการนี้ จบ ทุติยอุคสูตรที่สอง พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย สัตตก อัฏฐก นวกนิบาต เล่มสี่ หน้าที่ สี่ร้อยยี่สิบหก